เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอย่างสมบูรณ์หรือว่า free full freedom นั่นคือการยกระดับเข้าสู่การเปลี่ยนระบอบทันทีนะครับก็ให้รับรู้ไว้แค่นี้นะฮะ
ครับครับอาจารย์ครับก็
เชิญครับ
ก็ได้สมควรแก่เวลานะอาจารย์นะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้เมื่อเมื่อกี้ฮะขอขอบคุณมากอาจารย์แล้วไว้โอกาสหน้ายังไงจะเตรียมคำถามแล้วก็เชิญอาจารย์มาให้ความรู้กับพี่น้องเราอีกนะครับ
ครับ ก็รับรู้ไว้แค่นี้นะฮะ ครับ
ครับครับอาจารย์ครับก็
แล้วยังไงเอาไปวางไว้ที่ที่ที่ไอ้อะไรนะไอ้ไอ้รายการของผมเนี่ยนะยูทูบ
ก็ได้สมควรแก่เวลานะอาจารย์นะ ขอบคุณเมื่อกี้ครับ
ไปหน่อยนะ
ขอบคุณมากอาจารย์แต่ว่าโอกาสหน้าเดี๋ยวนะครับเสียงเสียงโผล่มาอาจารย์งั้นรบกวนอาจารย์แค่นี้นะครับอาจารย์ครับ
เอาครับ ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
แล้วยังไงเอาไปวางไว้ที่ที่ที่ไอ้อะไรนะ
อ๋อนี่เสียงแทรกเข้ามานะครับโอเคครับก็อาจารย์ชูพงศ์ถี่ถ้วนนะครับท่านได้ให้ความรู้กับพวกเราขออภัยนะครับเมื่อกี้รู้สึกสัญญาณเสียงจะหายไประยะหนึ่งผมเพิ่งมาเห็นครับนะครับมัวแต่ ฟังอาจารย์เพลินนะครับแล้วก็ อ๋อนะครับโดนเล่นซะแล้ว สัญญาณนะครับไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆก็หลุดหายไปเอ่อโอเคพี่น้องที่ยังฟังอยู่นะครับตอนนี้สัญญาณกลับมานะครับ โอ้ก็ก็ เอาเป็นว่าน่าจะหายไปไม่เยอะนะครับ นี่ก็มาต่อให้อีกเล็กน้อยนะครับ ไม่น่าเราเมื่อกี้เห็นของหลวงตาเนี่ยจากร้อยนะครับร้อยกว่าๆนี่เหลือ สถานีหลวงตานะครับเหลือยี่สิบ ยี่สิบกว่ารายขออภัยนะครับคำถามเยอะมากนะครับแล้วก็ พี่น้องแสดงความเห็นเยอะวันนี้นะครับไม่มีเวลาจะอ่านทั้งหมดแต่ขอบคุณที่มานั่งฟังนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยนะครับ ผมต้องต้องพูดด้วยความมั่นใจว่านะสำหรับการต่อสู้ของพวกเราเนี่ยเรามาถูกทางแล้วล่ะที่หนึ่งต้องยืนยันว่าต้องเปลี่ยนระบอบนะครับแล้วสองนั้นพวกเราทุกคนนั้น นะครับมีหน้าที่ต้องมาร่วมกันทำนะครับ ขบวนที่ว่าคนนั้นเขาจะทำคนนี้เขาจะทำเนี่ยนะ ที่สุดแล้วถ้าเป็นประชาธิปไตยเนี่ยคำตอบสุดท้ายมันอยู่ที่พวกเรา นะครับต้องไปมีส่วนร่วมนะเพียงแต่ว่าการก้าวไปสู่ชัยชนะนั้นนะมันต้องมีอยู่หลายฝ่ายมาก นะครับแต่สถานการณ์มันจะคัดกรองบุคคลคัดกรอง วิธีการนะครับจนกระทั่งทุกอย่างเนี่ยหลอมรวมมาอย่างวันนี้นะครับแม้กระทั่งนักการเมืองเองก็อย่างอย่างที่ได้นะหลวงตาได้กล่าวไปนะครับก็ออกมาพูดกันแล้วว่าเลือกตั้งภายใต้ระบอบนี้นะครับมันไปไม่รอดคือเมื่อก่อนเนี่ยใครมาขวางการเลือกตั้งเนี่ยเขาก็ไม่พอใจละมองเป็นศัตรูยิ่งมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วก็บอกว่าไปไม่รอดเดี๋ยวจะอย่างนั้นนี้ก็ เหมือนกับว่าเป็นการไปแช่งอย่างเงี้ยหลวงตาชูพงศ์จะถูกเข้าใจผิดอยู่เยอะนะครับ ก็นะครับ ในที่สุดแล้วนะครับสถานการณ์มันก็ทำให้เราตาสว่างอะ คือบางทีเนี่ยเรื่องบางเรื่องพูดเร็วเกินไปเนี่ยคนมันก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผมไปย้อนดูอะไรหลายเรื่องที่ได้ทำไว้เนี่ยบางเรื่องเราพูดไว้เนี่ยเรื่องการสร้างพลังของมวลชนนะครับอะไรเงี้ยนะครับปรากฏว่ามันมันเร็วเกินนะครับ ขอนะมันเร็วเกินเวลาแล้วก็ นะผู้รู้ทั้งหลายก็จะบอกว่าบางอย่างเนี่ยเราไปเร่งมันไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับต้องตามภาวะวิสัยอันนี้ก็พอจะเข้าใจ แต่ที่น่านะน่า น่าเป็นห่วงก็คือการคิดแบบคนไทยเราเนี่ยรู้อยู่ว่ามันจะต้องทำแต่เป็นประเภทข้าวสารกรอกหม้อหรือไม่ก็คือนะเกิดเหตุมาปุ๊บก็ค่อยๆค่อยๆมาคิดวิธีการหรือว่าให้มันเป็นไปนะเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละมันก็ไปเองแหละนะมันก็เอานะเป็นไปของมันเองทำได้เองมันก็นะ ความเป็นจริงนะครับการปฏิวัติทุกประเทศก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับที่สุดแล้วประชาชนก็ต้องสู้เมื่อเขาบังคับให้ประชาชนต้องสู้นะครับประชาชนก็ชนะได้เอาหลวงตากลับมาอีกนะครับ อาจารย์ครับ
ครับ
ครับผมผมยังอธิบายอยู่กับพี่น้องเมื่อกี้เสียงเราหายเสียงเราหายไปประมาณสักน่าจะ
โอ้เชิญ เชิญ
สี่ห้า นาทีหรือเปล่าอาจารย์ นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมออกไปอีกทีนึงเพื่อจะได้ชี้แจงแล้วก็สรุปขมวดท้ายอาจารย์มีอะไร
นะฮะ โอเค
อีกหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่มีครับไม่มีเชิญเลยฮะ
โอเคครับอาจารย์ขอบคุณครับ
โอเค
ครับ <laughs> ก็คง
สวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ก็คงเป็นเสียงหายเมื่อกี้นะครับต้องขออภัยพี่น้องนะครับคือดู นั่งฟังหลวงตาเพลินแล้วก็ดูหน้าจอไปด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับก็เลยนะครับดูแลไม่เต็มที่แต่ว่านะครับแนวทางเนี่ยนะครับมันต้องมีกรอบบ้างนะต้องมีการจัดการนะ ถ้าไม่จัดการเนี่ยอย่างเช่นระดับจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ไม่มีนะจริงๆเรียนพี่น้องตรงๆนะทางเพื่อไทยเขาคุณทักษิณนะเขาสู้แนวของเขานะ แล้วก็การสู้ของเขานั้นเขาอาจจะมองว่าเรานั้นเป็นเพื่อนเป็นนะเครือข่ายประชาชนยังไงก็ต้องเข้าข้างกันอยู่แล้วแต่ถ้าท่านออกหน้ามานะครับมาต่อสู้แล้วยื่นหน้าไปเนี่ยก็โดนเขาเล่นงานแล้ววันนี้เกมที่เขาเล่นก็เป็นลักษณะที่มันก็จำเป็นจะต้องใช้วิธีการนะครับต่างๆนะครับ คือมวยต่อยแบบนักการเมืองอ่ะนะครับแบบคนที่เขาอยู่กับอำนาจระดับสูงเขารู้ว่ากลไกอำนาจรัฐเป็นอย่างไรเขาจะเล่นแบบนั้นนะครับเขาอาจจะมองนะครับพวกเราแล้วก็ถือว่านะครับอยู่ในแผนของเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันหรือไม่ให้พวกเราทำงานไปแล้วเดี๋ยวมันก็ไปประสานกันอะไรกันเพราะว่าถ้าเป้าหมายคือขบวนประชาธิปไตยเนี่ยเป้าหมายอันเดียวกันเนี่ย ที่สุดแล้วมันก็มาอยู่ที่เดียวกันเพียงแต่ว่านะครับจริงๆเนี่ยถ้าสามารถจะประสานกันได้อย่างที่ผมคิดไว้เนี่ยนะครับ ถ้ามองซะว่าการจัดการบริษัทเนี่ยบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยถึงจะมีสาขาแตกย่อยไปอยู่จังหวัดโน้นจังหวัดนี้หรืออยู่ต่างประเทศเนี่ยมันก็ต้องมีการจัดการมันต้องมีการนะวางแผนแล้วก็ต้องต้องรู้ว่ามีแผนกไหนอะไรยังไงบ้างแล้วต้องมีคนรับผิดชอบมีเจ้างานนะ แล้วการเปลี่ยนแปลงระดับประเทศนี่ไม่มีได้อย่างนี้คือสิ่งที่ผมเถียงมาตลอดแม้กระทั่งกับหลวงตาเนี่ยบางครั้งเนี่ยหลวงตาก็จะมีแนวคิดประมาณค่อนข้างจะไม่ตรงกับผมในเรื่องนี้นะของผมเนี่ยการจัดการไม่ได้แปลว่าต้องจัดการทั้งขบวนแต่ว่าในจุดที่เราทำได้ต้องทำ แล้วก็ค่อยๆประสานเชื่อมกันไปแต่นี่ถามว่ามันไม่เกิดใช่ไหมเกิดที่หลวงตาทำจริงๆก็คือการจัดการ หลวงตาก็มีสายของหลวงตาที่ไปจัดการนะจริงๆทำก่อนก่อนที่มันจะเกิดนั้นจะเกิดนปกนปชด้วยซ้ำนะครับชุมชนคนรู้ใจทั้งหลายนั่นหลวงตานี่สู้มา สามสิบ สี่สิบ ปีนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็รู้ดีว่านะครับเรื่องของมวลชนนี่จำเป็นผมนี่มาสู้จริงๆเนี่ยมาสู้ทางการเมืองเมื่อปีสองพัน สองพันหกเนี่ยนะครับ สนใจการเมืองมาตลอดนะแต่ว่ามาเข้าสู่นะการแลกเปลี่ยนทางการเมืองและสนใจจริงๆก็ ตอนที่คุณทักษิณโดนตั้งแต่ปี สองพันห้า นั่นแหละ นะครับขึ้นปี สองพันหก นี่เริ่มหนักก็สนใจหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วมันอินเทอร์เน็ตมันช่วยได้ผมมาอยู่อเมริกาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแต่ว่าตามตลอดนะครับตามตลอดและยิ่งช่วงคุณทักษิณทำงานนี่ก็จะฟังการเมืองอยู่ต่างประเทศก็จะต้องสนใจการเมืองแล้วก็ผมสนใจเรื่องเว็บไซต์ แล้วก็นะจะจะเขาเรียก e-learning นะครับ ก็ distance education พวกนั้นแหละใช้เว็บสำหรับการศึกษาเนี่ยก็จะเป็นคนแรกๆเลยที่ทำตั้งแต่นู่นอ่ะปี เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก นะพี่น้องอ่าก็เริ่มสนใจแล้วแล้วก็ พอก่อนปี สองพันนี่ผมก็ได้ทำโปรเจกต์อะไรต่างๆก็สนใจการเมืองมาแล้วก็ นะครับได้บทสรุปอะไรบางอย่างของตัวเองเหมือนกันแล้วคิดว่าควรจะต้องอย่างการจัดการมวลชนเนี่ยการประสานมวลชนแล้วสร้างคุณภาพในเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ย ถ้ามีการจัดการน่ะมันเป็นเรื่องที่ นะครับวันนี้นะครับเราน่าจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ นะแต่ว่านะครับที่สุดแล้วนะครับเมื่อมันไม่มีการจัดการและคนที่เขาอยู่ในจุดที่ควรจะจัดการได้เขาก็ทำในจุดที่เขาเอาไปใช้ประโยชน์ นะครับสถานการณ์มันไม่ทำให้เขาได้คิดว่าจะต้องเตรียมมวลชนไว้สำหรับการต้องมาล้ม ทั้งระบอบแล้วก็มาสร้างประชาธิปไตยเขามองว่าก็มีมวลชนเพื่อกดดันฝั่งตรงข้ามที่มันมาโดยไม่ชอบธรรมให้ออกไปเสร็จแล้วก็มีการเลือกตั้งเขาก็ได้เปรียบเนี่ย แต่ลืมนึกไปว่านะคงคิดไม่ถึงหรอกแม้กระทั่งคุณทักษิณก็คิดไม่ถึงว่าเขาจะเล่นเล่นงานหนักขนาดนี้นะครับ ก็คิดว่าโอ้ยังก็ยังคุยกันน่ะเลือกตั้งเลือกตั้งอีกเมื่อไหร่ก็ก็นะเลือกตั้งอีกเมื่อไหร่ก็ชนะเอาเสาไฟฟ้าลงก็ชนะใช่ไหมครับ แล้วก็เยาะเย้ยฝั่งตรงข้ามอยู่ตลอดเวลาที่ไหนได้เผด็จการเนี่ยมันไม่ยอมให้มีการเลือกตั้ง นะโครงการเรื่องการจัดการบริหารประเทศที่เก่งกว่าก็ได้เปรียบมาตลอดนะทักษิณคิดเพื่อไทยทำนะครับ นะปรากฏว่ามันไม่ยอมให้ทำไม่ยอมให้ทำยัดโทษใส่อีกต่างหากแล้วตอนนี้จะเขียนกฎกติกานะครับล้อมหน้าล้อมหลังไว้หมด คือบางทีคนมันก็ก็ต้องเรียนรู้ตามสถานการณ์นั่นแหละแต่สิ่งที่มันน่าจะเป็นกฎเกณฑ์ที่ให้รู้คือว่าประชาชนต้องลุกมาสู้ประชาชนต้องตื่นรู้ประชาชนต้องไม่ยอมรับสิ่งชั่วร้ายนะครับนั่นคือที่มาของนะแนวทางมดแดงล้มช้างผมเนี่ยคิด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 มาตลอดนะครับอย่างมดแดงล้มช้างคิดตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด พี่น้อง เริ่มจากนะมาร์คมันฆ่าพี่น้องปุ๊บเนี่ยผมก็เริ่มมองเห็นว่าสงสัยว่าถ้าไปสู้ตามระบอบนี้นะอย่างตอนเริ่มฟังหลวงตาชูพงษ์บ้างแล้ว ก็เชื่อมั่นนะผมก็เชื่อว่ามันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างถ้าเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างก็แปลว่าต้องล้มทั้งโครงสร้างจะไปล้มเขาได้ยังไงนะครับก็ต้องไปยึดอำนาจต้องเนี่ยจะไปใช้ความรุนแรงล้มกันจริงๆเนี่ยปีห้าสาม ห้าสี่นี่ผมก็แอบหวังอยู่นะว่าเมื่อมันเลวร้ายอย่างนั้นพวกเราก็ตาสว่างแล้ว นะครับก็ล้มมันไปเลยเห็นคนเข้ากรุงเทพนี่ก็ยังคิดอยู่เหมือนกันนะแอบฝันนะตามภาษาคนที่แบบรู้น้อยนะครับโอ้โหห้าสองนะครับเต็มกรุงเทพห้าสาม นะครับโอ้ยนะอย่างนี้เนี่ยแต่ว่าไม่ได้คิดว่าประเภทจะไปล้มเขานะก็ยังมองว่าเอาอย่างเงี้ยต่อไปเนี่ยเลือกตั้งอีกเมื่อไหร่ก็ต้องชนะชนะเสร็จปุ๊บก็ค่อยๆค่อยเข้าไปแก้ไขนะครับยิ่งอภิสิทธิ์มันเลวร้ายกับพวกเราอย่างนั้นเนี่ยชนะยังไงก็ชนะ นะครับเพราะเลือกตั้งก็ถล่มทลายนะถึงแม้จะโดนนะครับเขาเล่นงานหลายเรื่อง แต่ว่าพอเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยก็มาตาสว่างกันจริงๆก็หลังจากที่คุณยิ่งลักษณ์ขึ้นนั่นแหละ ผมนี่สว่างยิ่งกว่าสว่างโล่เลยทีเนี้ยหลักผมนี่ไม่มีสั่นผ่อนคลายสั่นสั่นคลอนเลย นะครับเราจะเข้าใจถึง นะ ถึงถึงโครงสร้างใหญ่ๆอ่ะเพราะรัฐธรรมนูญปีห้าสิบมันมาแสดงผลชัดเจนที่สุดก็ตอนที่คุณยิ่งลักษณ์ขึ้นเป็นนายกที่จริงมันแสดงผลเริ่มตั้งแต่ตอนจัดการคุณทักษิณแล้วแต่เราก็ยังมองว่าอ้าวนะเป็นเรื่องบางเฉพาะบางกลุ่มแต่มาตอนที่เขาจะเล่นงานคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาเล่นหมดไหม นะเราก็ได้รู้ไง เอาละพี่น้องนะครับเดี๋ยวพูดไปจะเป็นการนะเกริ่นเยินเยอะยาวนานนะครับก็สรุปให้พี่น้องได้ฟังว่าวันนี้ปัญหามันสรุปแล้วว่าเราจะต้องรวมตัวกันไปล้มอำนาจเขาไม่มีทางอื่นเลือกตั้งก็ไม่ไม่ได้แล้วรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเขียนรัดไว้แล้วมันก็จะยัดให้เราเนี่ยเราล้มรัฐธรรมนูญมันก็จะอยู่ต่อได้ไงมันก็มีมาตราสี่สิบสี่นะครับมันมีเครือข่ายของมันนักเขียนกฎหมายมันจะเขียนร่างใหม่ตั้งคณะร่างใหม่ ตั้งรัฐบาลชั่วคราวมันก็ยืดเวลาของมันอยู่นั่นน่ะหน้าที่เราคือไล่มันออกไปแล้วก็ไล่แล้วยึดอำนาจแล้วก็เอามาเป็นของพวกเราแต่ทำอย่างนั้นได้จำนวนเราต้องมหาศาลไอ้เรื่องต่างประเทศนะครับเราก็มีตัวแปรเอื้อนะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องมีตัวตัวแทนพี่น้องเข้าไปพูดคุยและวันนี้จดหมายที่ผมให้เขียนนะก็ดักทางไว้หมดแล้วนะครับผมดูแล้วยอดยอดอ่า ยอดดาวน์โหลดนะครับมีสองลิงก์นะครับลิงก์แรกประมาณพันกว่าลิงก์ที่สองนะเมื่อเช้านี้ได้เก้าร้อยกว่าตอนนี้น่าจะพันกว่าแล้วพี่น้องนึกดูว่าจดหมาย สองพัน ฉบับเนี่ย ถ้าไปสถานทูตอเมริกาแล้วไปบอกเขารู้ว่าประชาชนไม่ยอมนะ แล้วมันละเมิดสิทธิมนุษยชนมันเลวร้ายมากแล้วมันคิดจะอยู่ต่อเรารู้ทันเราไม่ยอมรับมันนะครับยังไงก็ไม่ยอมรับแล้วจะลุกขึ้นมาล้มไอ้พวกนี้ช่วยเราด้วยวันที่เราลุก โอเคไหมอย่างเงี้ยจดหมายหนึ่งฉบับพี่น้องเขียนชื่อเขียนอะไรของตัวเองไปแล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กส่วนที่พี่น้องเห็น นะครับสิ่งส่วนที่พี่น้องเห็นด้วย นะครับว่า อะไรเป็นยังไงข้อไหนเห็นด้วยก็ใส่ไม่เห็นด้วยก็ก็ว่ากันตามนั้น นะเสร็จแล้วพี่น้องก็นะครับ นะส่งไปจะเป็นสถานทูตอเมริกันนะครับ ยู เอ็น Security Council นะ อี ยู นะครับ นะทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะรวบรวมประเด็นที่ที่นะจำเป็นต้องพูดต้องบอกต่างชาติให้เขามั่นใจว่าประชาชนไทยจะสู้เนี่ยนะ ไว้มากพอสมควร พี่น้องก็ไปดูว่าข้อมูลส่วนตัวจะเอาไปแค่ไหนยังไงอีเมลเนี่ยนะครับมันให้ไปได้เพื่อเขาจะได้มั่นใจว่าอ๋อมันมีที่มาที่ไปนะลองติดต่อไปเนี่ยนะครับก็จะได้รู้แล้วที่ว่างข้างล่างนะพี่น้องอยากจะเขียนเป็นภาษาไทย อะไรก็ได้ความคิดของพี่น้องก็เขียนไปนี่คือนะครับสิ่งที่เราทำได้เลยนะครับแล้วมันก็จับมือเราดมไม่ได้เพราะเป็นการทำแบบใต้ดิน นะครับ มุดมัดมุดมัดกัดกันไปเต็มเลยแหละนะนี่ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะพี่น้องนะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเนี่ยนะครับก็จะสานกันในเรื่องความคิดกับหลวงตาชูพงศ์นะครับอยู่เรื่อยๆแล้วก็ขบวนต่างๆนะครับในส่วนของประชาชนเนี่ยยังไงก็ต้องโตพี่น้องเราจะต้องโตนะครับเราไม่ไม่ไม่หยุดนิ่งแน่ๆเอาวันนี้วันเกิดคุณฉันทนานะครับก็ก็ Happy Birthday นะครับเห็นว่าบอกวันนี้เป็นวันเกิดพอดีนะครับขอให้ นะครับคุณพระคุณเจ้านะครับปกปักรักษาแล้วก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับแล้วก็มีความสุขความเจริญนะครับคิดจะทำสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่เป็นมงคล นะครับที่ดีต่อตนเองและก็ต่อคนรอบข้างต่อสังคมก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกประการนะครับเอาละพี่น้องคงไว้แค่นี้นะเดี๋ยวจะยาวเกินไปแล้วนะครับนี่ก็มาต่อท้ายให้ต้องขออภัยนะครับที่สัญญาณมันหายเมื่อกี้โดยที่ผมไม่ทันได้รู้ตัวนะครับแต่คิดว่าก็น่าทุกอย่างน่าจะโอเคแล้วตอนนี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ